คู่ต่อมานะครับ คู่ที่สี่ของรายการนะ โจเซฟจิตเมืองนนท์ปะทะกับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยนะครับ กุหลาบขาวนี่เป็นน้องของกุหลาบดำนะครับผม สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่หนึ่งกันนะครับผมจังหวะนี้นะฮะก็ดูจังหวะกันไปนะ กรรมการผู้ชี้ขาดในคู่นี้ก็สิบตำรวจเอกวัชรินทร์รัชนิพนธ์นะ ก็จังหวะนี้แลกหมัดกันไปนะครับ แล้วก็ดูจังหวะดูชั้นดูเชิงกันไปนะครับผมสำหรับทั้งสองฝ่ายนะ โจเซฟได้กุหลาบขาวนะ แล้วก็จังหวะนี้โจเซฟจะถีบ ขวามานะ แต่ไม่โดนนะ ว่ายังไงครับผมในช็อตนี้ อ้าวกุหลาบขาวออกหมัดขวามา แต่ก็ยังไม่มีอะไรมากนะในยกนี้นะฮะ ยังดูจังหวะกันไปนะครับผมเพื่อยื้อเพื่อให้หมดยกนะ โจเซฟจ้องหาจังหวะการโจมตีนะ แล้วก็ยังไงครับ ยังไงครับ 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 เตะ ซ้ายไปนะ กุหลาบขาวก็กันได้นะ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งไปนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่สองนะครับผมจังหวะนี้นะกุหลาบขาวก็เตะหมัดแล้วก็ทะลุใช้ศอกขวานะครับผมทิ่มใส่โจเซฟเข้าไปทีแรกไม่เป็นไรนะ แต่ทีต่อไปนี่นะครับผมเปรี้ยงอีกทีหนึ่งนะ โอ้โหดูอีกภาพหนึ่งครับผมในช็อตนี้นะ จะเห็นได้ชัดเลยนะสองดอกโจเซฟมีอาการเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห โจเซฟนะล้มลงไปเลยนะครับ โดนไปก่อนหนึ่งนับนะในช็อตนี้และจังหวะนี้โจเซฟจะเอาคืนนะ แต่ก็เอาไม่ได้นะครับผมกุหลาบขาวได้แค่เสียหลักเท่านั้นเองนะในช็อตนี้ แล้วก็จังหวะนี้โจเซฟจิ้มหมัดซ้ายไปใต้ปลายคางแต่ก็ไม่ได้อะไรนะกุหลาบขาวเบียดศอกซ้ายมา แล้วก็แทงเข่าขวาไปนะครับผมในช็อตนี้ก็ยังทำโจเซฟอะไรไม่ได้มากนะ ยังปิดเกมไม่ได้นะฮะในยกที่สามนะ ขออภัยฮะยกที่สองนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่สามนะครับผมจังหวะนี้นะโจเซฟก็เข้ามาทำคืนบ้างนะครับผมทางกุหลาบขาวเองก็ไม่ยอมนะก็จับล็อกแขนไว้ก่อนนะโจเซฟก็ยันเข่าขวาไว้นะครับกรรมการวัชรินทร์ก็ต้องจับแยกก่อนนะครับผมในช็อตนี้นะ กลางเวทีว่าไงโจเซฟก็ขออภัยฮะกุหลาบขาวเตะขวาไปแล้วก็ถีบไปนะกุหลาบขาวจะถีบซ้ายมานะโจเซฟก็โต้คืนมานะครับผมในช็อตนี้นะเกี่ยวขาแล้วโต้คืนมาแล้วก็วงในใส่กันนะครับแล้วก็แทงเข่าซ้ายขวาไปแลกกันไปคนละทีสองทีนะกุหลาบขาวแทงเข่าขวาไปโจเซฟก็แทงเข่าซ้ายคืนมานะโอ้โหแล้วก็โจเซฟนะเบียดกุหลาบขาวติดเข้ามุมแล้วนะแล้วก็ใช้เข่าซ้ายยันไว้นะครับผมในช็อตนี้นะกรรมการต้องแยกออกมาก่อนนะกรรมการวัชรินทร์นะโอ้โหชกกันกลางเวทีต่อแล้วก็หมดยกที่สามไปนะครับ มาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สี่นะครับผมจังหวะนี้กุหลาบขาวก็ออกเตะออกหมัดมานะโต้ใส่โจเซฟนะและจังหวะนี้โจเซฟนะจะเข้าทำโดนกุหลาบขาวผลักแล้วทุ่มลงไปนะ และจังหวะนี้นะโอ้โหกุหลาบขาวออกศอกมานะครับ และในจังหวะนี้นะครับผมกุหลาบขาวนะน่าจะเป็นอีกภาพมุมกล้องหนึ่งนะศอกขวามา และในช็อตนี้นะ โอ้โหกุหลาบขาวจะเตะแต่ว่าเสียหลักนะครับโดนโจเซฟเกี่ยวแล้วก็ล้มลงไปเลยนะโทางกุหลาบขาวก็ โดนบ้างนะครับผมในช็อตนี้ โดนโจเซฟโต้คืนมาบ้างนะในช็อตนี้นะโอ้โหทั้งหมัดทั้งเตะนะยกสี่หรือว่าแลกกันอย่างมันเอาเรื่องนะ เรามาดูไฮไลท์ในยกที่ห้านะครับผมจังหวะนี้กุหลาบขาวก็เบียดเข้ามานะติดเชือกเลยนะครับผมสำหรับโจเซฟนะโอ้โห และในช็อตนี้นะกุหลาบขาวก็ผ่อนเกมลงมานะในยกที่ห้านะเพราะว่าตัวเองได้เปรียบแล้วนะ ยังหาจังหวะนะครับเพื่อจะ เพื่อจะให้ได้เปรียบมากขึ้นนะ จังหวะนี้โจเซฟต่อยซ้ายมานะกุหลาบขาวก็ถามแลกหมัดกันไปนะคุกวงในใส่กันแทงเข่ากันไปนะแลกกันทีสองทีนะครับโจเซฟก็เลยกระโดด ไม่ไหวก็เลยกระโดดครอบใส่กุหลาบขาวเลยนะโอ้โห สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่ง สีแดงนะครับ โจเซฟจิตเมืองนนท์นะที่พลิก กลับมาเอาชนะไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ย